วันนี้วันกีฬาสีเป็นลีดอีกแล้ว
สีอะไรจ๊ะ
เขียว
สีเขียวไหนทีมงานอยู่ไหน
ทีมอยู่นู่นทีมอยู่นู่น
นี่เหรอ นี่สีเธอเหรอ นี่สีเธอเหรอ <laughs> นี่สีเขียวนะปีนี้ สวยๆทั้งนั้นจ้า อีจ้าเอามีสี่คนเหรอ <laughs> สีเขียวไปไหนไปไหนหมดเอามาอีกคนแล้ว นี่อะไรนะ จะใกล้ไปไหม เฮ้ยต้องตามมา ตามมาไหมเนี่ย
เดินแบบเดินเล่นๆเลย
ไปเลยนี่กำลังจะเข้าแถวนะทุกคน เข้าแถวเดินพาเหรดกันแล้ว นี่แก๊งสีเขียว นี่ไงยาเสพติด แอนตี้สีเขียวเราสีเขียวเรา
FC
มาแล้วนี่โอ้ FC น้องปาน
FC ค่ะ FC FC FC
ไม่ใช่แล้วยายเนี่ย นี่สีเขียวเรานะ สีเขียวเรานะ แก๊งตามแก๊งตามแก๊ง
ตัวบ้าน
รอเลย
เดี๋ยวจะต้องไปเข้าแถวแล้วนี่
ทำไมต้องมาใกล้กล้องเนี่ย ไม่ได้อยากใกล้ขนาดนั้น
นี่ดูสีแต่ละคนนะคะ
ปีนี้สีเขียวคิดว่าปีนี้จะได้แชมป์ไหมเนี่ย
ได้ที่ศูนย์
เฮ้ย
ได้ที่หนึ่งไงที่หนึ่งเลย เอาที่หนึ่งไปเลย
นี่เพื่อนๆเขานะทุกคน ไปแล้ว ไหนไม่เห็นบอกใครชื่ออะไรมั่ง
อันนี้ชื่อ
อันนี้คือ
คิวมี่
ชื่ออะไรนะ
คิวมี่
คิวมี่
นู่นอันนั้น
เขาเป็นพี่เราหรือว่าอะไร
พี่บอก
รุ่นพี่ดูท่ายืน
มานี่มาเร็วๆอันนี้คือโปรโมท
ในแก๊ง ชื่ออะไรนะ
โปรโมท
โฟโม
อันนี้
ส
ชื่อครีมใช่ไหมครีม
อะ ครีมนี่สีเขียว
ข้างครีมชื่อไพลิน
สีเขียวสีเขียว
ชื่อพลอย
โอ้ย รู้สึกตอนนี้กำลังจะวุ่นวายนะทุกคนเพราะว่ารวมตัวแล้ว
ป
ปลายฟ้าโอ้สวยเลยคนนี้
คนนู้นชื่อปานถ่ายรูปอยู่
และเนี่ย
ชื่อปาน หนูเป็น FC ค่ะ
สี เอาละเดี๋ยวเรา
เข้าแถว
เตรียมเข้าแถวแล้วนะ เตรียมเข้าแถวแล้วนะ
bye bye everyone
บรรยากาศเขาแบบว่าสนุกสนาน เด็กๆก็แบบตื่นเต้นกันใหญ่นะ ไม่เลิก ไปแล้วเดี๋ยวเรา ไป
ปีนี้มีต่อตัว
ต่อตัวด้วยเหรอ เอ้ยน่าดูนะใครเป็นคนขึ้นอ่ะ
แต่ว่าต่อตัวพรุ่งน นี้นะไม่ใช่วัน
เอาพรุ่งนี้ไม่วันนี้เนาะใครเป็นคนขึ้นข้างบนอ่ะ อุ้ยจริงเนี่ยไหวเปล่า
ไว้ขึ้นอย่างนี้แล้วก็ ได้
ไม่ต้องถามพี่เขาว่าอุ้มไหวเปล่าหนักเปล่า
ไม่เป็นคนนี้
ไม่
ขึ้นคอคนตัวสูงที่สุดในโลก
อ๋อ
หนูมีคนขึ้นคอไม่ได้ขึ้นหลัง
อ๋อขึ้นคอแล้วใครเป็นคนแบกเธอเนี่ย
นี่พี่โฟโม
สงสารเขาจริงๆเลย
ใครวะ คนนี้ถือป้ายคนนี้สัญลักษณ์โรงเรียนคนนี้แหละคนนี้แบก
เออ
คนนี้แบกน้อง
โอ้โหน่าสงสารนะต้องมาแบกบางน้องปาน
ไม่หนูไม่ได้หนักขนาดนั้นนะนู่นแล้วก็คนนู้นค่ะหนูโดนเหยียบหลังหนูก็ปวดหลังเลย
<laughs> ฮะ
ไม่เอาเขาอยากฉันขึ้นคอเลยคนที่รอดที่สุดยังไม่เคย
<laughs>
เราแล้ว
นี่เราก็จะเตรียมเข้าแถวกันแล้วนะ ไปเดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งไปไป
เข้าแถวคนนะคะ everyone บ๊ายบายค่อยสอด
นี่สีเขียวโอเคเดี๋ยว
พาเหลว อุ้ยสวยจังวะ
เดินแล้วเหรอ ยังไม่เคารพธงชาติเลย ไปแล้วเนาะ
ค่อยสอด
บ๊ายบายเจอกันเดี๋ยวเจอกันอีกรอบ
Bye everyone เฮ้ย เข้าแถวดิคะไป
<laughs>
เราก็ต้องไปตัดต่อ